อ่ะโปรแกรมต่อมานะที่อาจารย์จะสอนพวกเราก็คือ Microsoft Word แบบทำเอกสาร ที่จะเป็น อาจจะใช้ทำ thesis หรือว่าใช้ทำ เอกสารประกอบการสอนหรือว่าเตรียมการสอนหรืออะไรก็แล้วแต่ วิธีการก็คือ อาจารย์ลบอันนี้ออกไปก่อน อาจารย์จะปกติเราจะใช้ Word เป็นเหมือนกระดาษเปล่าใช่ไหม แล้วก็เราก็วาดบางอย่างลงไป แค่พิมพ์ข้อความลงไปบนกระดาษเปล่าใช่ไหม โดยที่อาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถของ Word มากนัก แต่คราวนี้ให้ไปที่มุมมอง แล้วก็เปิดเปิดหน้าต่างสารบัญขึ้นมา มันจะอยู่ด้านซ้ายมือ นะ หน้าต่างสารบัญ เขาคงเอาเหมือนพิมพ์นี่แหละ แล้วแต่ จะมีเอาเข้าโครงเหมือนอ่านก็ได้หรือเข้าโครงแบบเข้าโครงเว็บก็ได้แล้วแต่แต่ที่นิยมกันก็คือใช้แบบนี้ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกแล้วเปิดในตรงนี้ รูปร่างคลิกสไตล์ขึ้นมามุมขวา ฝั่งซ้ายเป็นสารบัญฝั่งขวาเป็นชื่อของสไตล์ตัวอักษร นะ ชื่อของสไตล์ตัวอักษร มาที่ด้านล่างเนี่ยมันจะมี เหมือนพิมพ์แล้วก็มี เค้าโครงแล้วก็มีย่อ ถ้าเป็นเค้าโครงก็คือไม่เหมือนพิมพ์ใช่ไหมทำได้ใช่ไหม ก็แล้วแต่ เริ่มต้น เวลาเราทำเอกสารเราทำสารบัญก่อนวางโครงก่อน สมมติอาจารย์จะวางโครงบทที่หนึ่งฝั่งนี้เห็นหัวเรื่องไหม หัวเรื่องหนึ่งใช่ไหม เห็นไหม หัวเรื่องหนึ่งหัวเรื่องหนึ่งใช่ไหม บทนำสมมตินะ บทนำ คลิกไป สังเกตไหมว่าพอคลิกไปปุ๊บเห็นไหมเป็นปกติ นะ ปกติก็คือข้อความปกติ แต่ถ้าเราอยากให้เป็นหัวเรื่องสองก็ ไอหัวเรื่องหนึ่งต่อก็บท บทที่สองเขาเรียกอะไรนะทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง
ครับ เอกสารเขียน
เขาเรียกอะไรทบทวนเลยนะ ทบทวนวรรณกรรม
อืม
อย่างนี้เป็นต้น พอเราคลิกคราวนี้ไอ้บทที่หนึ่งก็คือระดับที่หนึ่งเห็นไหมมันขึ้นชื่อบทมันจะขึ้นที่สารบัญ ในบทที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมีหัวข้อย่อยแล้วก็ใช้หัวเรื่องที่สอง หัวเรื่องที่สองอาจจะเป็น ที่มาภูมิหลัง อย่างเงี้ยเห็นไหม ภูมิหลัง
จุดสอง
เอ่ออะไรนะ คำนิยามวัตถุประสงค์ ถ้าเขียนไปอย่างนี้แล้วเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ก็ได้ cursor อยู่ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้อสองมันจะวิ่งใช่ไหม หรืออันนี้วัตถุประสงค์เสร็จปุ๊บก็เป็นขอบเขตสมมตินะปัญหาวิจัย แล้วแต่ อันนี้ได้เป็นเหมือนสารบัญเพิ่มขึ้นมา คราวนี้ เวลา เราเขียนเราไม่ได้ใช้ตัวน้ำเงินแบบนี้เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบมันครับ สมมติอาจารย์จะเปลี่ยนรูปแบบมันนะอันนี้ คลิกที่ cursor ที่ตัวนี้แล้ว ก็ไปที่ หัวเรื่องแล้วก็ปรับเปลี่ยนเห็นไหม ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็น สีดำซะ เอาตัวอักษรขนาดที่ต้องการซะ อย่างนี้ตรงกลาง อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็รูปแบบก็อาจจะเป็นใส่ลำดับเลขเข้าไปซะ แล้วแต่ หรือจะใส่ลำดับเลขแบบไหน หรือจะเอาใหม่ จัดการได้ ตกลง เห็นไหม ทบทวนวรรณกรรมหัวเรื่องหนึ่งมันมาหมด เราแก้ที่จุดเดียวอันนี้มันวิ่งตาม คราวนี้จินตนาการถึงเอกสารสองร้อยหน้าสมมติ เขาเขาบอกเปลี่ยนอันนี้นะคุณฟอร์มคุณไม่ถูกฉันจะเอาตัวอักษรเนี่ย แบบเดิมนี่มานั่งเปลี่ยนกันทั้งวัน แต่อันนี้สั่งเปลี่ยนที่เดียวปึ้งรันหมด ทั้งแถบ ระบบที่หนึ่งส่วนใหญ่เรารันเลขหน้าใช่ไหม เราก็จะมารันเลขหน้าเลขหน้ามีสามแบบให้เลือกแบบนี้แบบจุด แบบ item อันนี้แบบลำดับเลข แต่แบบนี้แบบซีรีส์เราเลือกแบบซีรีส์ เลือกอันที่ถ้าไม่มีก็เลือก manual ไว้กำหนด กำหนดรายการหลายระดับใหม่ ระดับที่หนึ่งมันก็ใส่ เขียนได้บทที่ ที่หนึ่งนะ เอานี้ออก นะ ปึ๊บตกลงนะ บทที่หนึ่ง อาจารย์เปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหม หันอันนี้ปึ๊บอัปเดตเอาฉันจะเอาแบบนี้ให้ตัวนี้เปลี่ยนด้วยฉันจะเอาแบบนี้ปรับปรุง ตาม มันตาม บทที่หนึ่งได้บทที่หนึ่งละ ไอ้รู้ใช่ไหมว่า Shift Enter กับ Enter ต่างกัน
Enter ขึ้นบน
อ่าถ้าถ้าเกิดแต่ตรงพายเนี่ยสำคัญใส่พายไว้นะ ถ้าไม่มีพายเราจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มัน Enter แต่พอติ๊กพายเนี่ยเราจะรู้ว่าไอ้ตัวพายคือมัน Enter ถ้า Enter เนี่ยมันจะขึ้นอันใหม่เห็นไหม แต่ถ้าอาจารย์ Shift Enter เนี่ย มันจะไม่ได้ขึ้นบรรทัดใหม่ไม่ได้ขึ้นย่อหน้าใหม่แต่มันเปลี่ยนบรรทัดเฉยๆมันก็ยังจะอยู่ แบบอันนี้หนึ่งเหมือนเดิม เอาไว้ใช้ตอนไหนใช้ตอนนี้ไงเนี่ยอย่างเงี้ย ใช่ไหม เราไม่อยากให้มันอยู่บรรทัดเดียวกัน เลือก อย่างนี้เป็นต้น อัปเดตมันปึ้ง อันนี้ก็เหมือนกันครับ Enter ก็จะได้มันแบบนี้ บทที่สองสมมติอย่างนี้นะบทที่สองเรา Enter มาเราอยากให้มันอยู่คนละหน้าทำไง เราแทรก แบ่งหน้า นะมันดีดหน้าไปอยู่อีกหน้าหนึ่ง ไม่ต้องมายุ่งกัน ไอตัวแบ่งหน้าเนี่ยก็จะบอกชัดเจนว่าจัดเป็นบทเป็นบทไว้เขียนได้ชัด ภูมิหลังก็เหมือนกันเราจะทำคราวนี้หัวเรื่องสองนะ หัวเรื่องสอง สมมติอาจารย์คลิกเป็นหัวเรื่องหนึ่ง สมมตินะเป็นเทคนิคเฉยๆนะเกิดจากประสบการณ์อาจารย์ เป็นหัวเรื่องหนึ่งใช่ไหม อาจารย์ก็ติ๊กอันนี้มาปุ๊บ เป็นภูมิหลังใช่ไหมเป็นยังหัวหนึ่งอยู่ใช่ไหมแต่เราเปลี่ยน ภูมิหลังปั๊บ อาจารย์ปิดตรงนี้ปุ๊บ โอเค แล้วก็เอา A ไอ้ตรง A เนี่ย มันคือชิปอันถัดไปใช่ไหม เราก็ไปปรับใหม่ซะเมื่อกี้ที่อาจารย์ทำอ่ะมันไม่ได้ลิงก์ไปทั้งหมดสังเกตไหมเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เนี้ย ลำดับใหม่เนี่ย เห็นไหมบทในมา A เห็นไหม มาที่สองเราก็ให้มันเป็น ดูตามเดี๋ยวไปไปดูนี่อีกทีหนึง เอาหนึ่งมาวางก่อนปึ๊บ แล้วก็จุดแล้วก็ เอาสอง เนี่ย สองจุดหนึ่ง อันที่สามก็ทำเหมือนเดิมนะ ลบอันนี้ออกซะ เอาหนึ่งมาก่อน นะ จุด เอาสองมาด้วย จุด แล้วค่อยใส่สาม เห็นไหม enter ก็จะได้แบบแบบที่เราต้องการเห็นไหมหนึ่งจุดหนึ่ง เห็นไหม แล้วก็ อัปเดตซะ เห็นไหม อันนี้ก็จะได้รัน อันนี้แล้ว enter ปัญหาวิจัย พวกนี้ข้อมูลมันไม่ใหญ่เราก็อาจจะไม่มีข้อย่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บจะเห็นว่าฝั่งนี้เป็นสารบัญ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ มีข้อความแล้วก็พิมพ์ไปคราวนี้แทรกเอา พิมพ์ข้อความไปก็จะได้สิ่ง นี้ออกมา
ตั้งแล้วที่นี้พอเราทำเสร็จเราก็คือจะได้สารบัญมาพร้อมเลย
ใช่
ไอ้สารบัญเนี่ยก็คือไปเอาอยู่ในไฟล์
อ่า
มัน มันเคยเห็นอยู่ในงานวิจัยมอเรา
เห็นยังไงเอ่ย
แต่มันจะเป็น พี ดี เอฟ ครับ
สมมติอย่างนี้อาจารย์แทรกแทรกไว้หน้านี้แทรกไว้
มันเป็นบทนี้ครับ
เราจะเอาหน้านี้เป็นสารบัญใช่ไหม แล้วก็ สารบัญ แล้วก็แทรกสารบัญเลย มาที่ อ้างอิง สารบัญ แล้วก็ กำหนดสารบัญเองเลย ติ๊ก จะเอาถึงระดับไหนถึงระดับสามใช่ไหม นี่นะ เอกสารเป็นร้อยหน้าสองร้อยหน้าแล้วก็เวลาหน้ามันเลื่อนแล้วก็มาแค่คลิกแล้วก็อัปเดต อัปเดตหน้าเท่านั้นก็ได้หรือจะอัปเดตทั้งหมดของอันนี้ก็ได้ ก็จะได้สารบัญออกมา มันมีเยอะแยะเรื่องรูปอ่ะสมมติคราวนี้สมมติในภูมิหลังใน วรรณกรรมที่เกี่ยวข้องเอาอีกบทหนึ่งก็แล้วกันบทที่สาม บทที่สามอาจารย์สร้างแทรกไว้นะแบ่ง ที่สามจะเรื่องอะไรนะวิธีการดำเนินงาน
การดำเนิน
อ๋อ เคยเห็นแล้วที่เป็นเพจที่พวกหนูโหลดมาใช้นะคะอาจารย์
อืมเคยเห็นใช่ไหม
ค่ะ
วิธีการดำเนินงานเสร็จปุ๊บก็ รันสอง <coughs> แล้วแต่ <coughs> อันนี้ถ้าอาจารย์แทรกภาพ สมมติมีภาพ แทรกภาพมา เราต้องทำสารบัญภาพ ถูกไหม เราต้องอะไรวุ่นวายเราก็คลิกขวาซะ แล้วเราก็แทรกคำอธิบายภาพ เนี่ยรูปที่หนึ่งรูปภาพที่ เราอาจจะไม่ใช้คำนี้เราบอกว่าเราไม่ได้ใช้คำนี้เราเขียนป้ายใหม่ เขียนป้ายชื่อว่าภาพประกอบ ที่อย่างเงี้ย พอตกลงก็จะรันเลขเห็นไหม รันเลขให้ แล้วก็ ก็จะโชว์ เหมือนกันเวลาเราคลิกตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะบอกคำอธิบายภาพเราก็ปรับเอา อาจจะปรับก่อนแล้วมาอัปเดตทีหลังก็ได้เช่นปรับ อันนี้ ปรับ อย่างนี้ นะแล้วก็เอาสีดำ เอาตัวตรง เห็นไหมก็จะรัน พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ ภาพต่อมา
มันก็จะ
มันก็จะรันของมันต่อ อาจารย์
มันก็จะใช้เป็นภาพลำดับที่สองเลย
ใช่ แล้วก็ ที่ขวาใช่ไหม ภาพประกอบ มันก็จะรันสองใช่ไหม ตึ้ง ตรงนี้เรายังไม่อัปเดตเราลืมไปนะ อัปเดต อัปเดต นี่ก็ไปตาม อ่า มันก็จะรันคราวนี้เวลา <coughs> เวลาเราเขียนข้อความเราจะนึกถึงเราจะอ้างมัน จาก ภาพประกอบ ที่สองอย่างเงี้ย เวลาเขียนอย่างเงี้ยไอ้สองเนี่ยเวลาไอ้นี่รันไม่วิ่งตามใช่ไหม ใช่ไหมเราไม่ทำอย่างนี้ เราบอกจาก แล้วก็ อ้างอิง อ้างอิงโยง แล้วก็เลือกเอาภาพประกอบ ที่เราสร้างไว้ นี่เห็นไหม ทั้งคำอธิบายด้วยแล้วแต่ไม่เอาคำอธิบายก็เฉพาะป้าย และเลข ภาพประกอบเราพิมพ์ผิดเหรอ <laughs> ประกอบที่เอาภาพประกอบที่โอเค สองเนี่ย เอาเฉพาะป้ายและเลข เห็นไหม ถ้าคลิกถ้าอันไหนที่มันเป็นอัตโนมัติเราคลิกเนี่ยมันจะมีดำดำรองไว้เรียกว่าเป็นฟิล ตกลงปิด เวลา เราแทรกภาพเกินคราวนี้ แทรกภาพ ระหว่าง แทรกภาพระหว่าง ไปร้องเพลงใหม่แล้วเหรอ ฮะ
ไม่ครับ
ไม่ง่วงอ่ะ
ทำงาน
ทำงานด้วยเรียนด้วย
ไม่ครับทำการบ้าน
อ๋อเหรอ ดีแล้วทำงานเด็กได้ฝึกเยอะ ก็แทรกภาพ ลง สองใช่ไหมไอ้นี่ไอ้นี่พอ พอเรา run update field ก็สาม ก็ run ไป เวลาจะมาทำสารบัญก็ ก็แทรกสารบัญอ้างอิง ก็สารบัญภาพใช่ไหม ก็ทำสารบัญ นี่ เห็นไหม อันนี้ลิงก์ไม่ต้องทำอ่ะมันมั่ว เอาลิงก์ออก ถ้าทำลิงก์นี่หมายความว่าเวลาเราออนไลน์เป็น พี ดี เอฟ หรืออะไรเราคลิกนี้ปุ๊บมันก็วิ่งไปที่นั่น เหมาะสำหรับทำอีบุ๊ก หลังนี้ แล้วก็มาสารบัญภาพก็เปลี่ยนรูปแบบเนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราฝึกใช้พายฝึกใช้รูปแบบแล้วก็ฝึกใช้สารบัญ แล้วก็ฝึกใช้ไอ้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยรีวิวมุมมองอะไรต่างๆเนี่ยลองดู คราวนี้งานที่อาจารย์จะให้เนี่ยก็คือศึกษาวาดรูป Illustrator ให้เป็นซะ สัก ลองดูในโจทย์ในอะไรที่ หนังสือที่เราจะเราประทับใจเราอยากมาสร้างนี่ วาดออกมา แล้วจากนั้นก็เอาไปวางใน Word ก็เขียนเรื่องขึ้นมาสักเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นเราไฟฟ้าสถิตอย่างเงี้ยอย่าไปก๊อปปี้วางนะ
เป็น
เขียนเอง
คล้ายๆกับบทความ
ใช่เหมือนฝึกเขียนหนังสือแต่ไม่ใช่ลอกเขา
ครับ
พิมพ์ไฟฟ้าสถิตพิมพ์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 วาดรูปใส่ประกอบนึกออกไหม
ครับ
จะเอากี่หน้าถึงจะไหว
อืมแล้วแต่
ตกลงให้นี่กันเดี๋ยวมันจะต่างกันมากเดี๋ยวเกมจะต่างกัน ถ้าบอกว่าน้อยไปเดี๋ยวอาจารย์จะบอก <laughs> เขาต่อรอง
อาจารย์ที่ส่งส่งวันไหนอะคะ
ส่งนู่นแหละกลางพฤษภานั่นแหละ ก่อนตัดเกรด
อาจารย์คิดว่ากี่หน้า
ผมว่าไม่ต่ำน่าจะสิบหน้าได้
โอเค
หรือถ้าทำได้มากกว่านั้นก็คือเป็นผลงานเราเองอาจารย์ไม่เอามานี่นะเป็นผลงานของเรา เราก็ทำไว้
โอเคครับ
อาจจะเป็นเราเคยสอนพิเศษเราเลยเขียนเรื่องอะไรเราอาจจะเอาหยิบเรื่องนั้นมาทำเรื่องที่ถนัด เกี่ยวกับไฟฟ้านะ เกี่ยวกับไฟฟ้านะไฟฟ้าแม่เหล็กแล้วก็แม่เหล็กไฟฟ้า
เหมือนทำเป็นเอกสารประกอบการเรียน
ใช่ครับ เหมือนทำเป็นเอกสารประกอบการเรียน